พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Kawasaki ZX-6R และ Yamaha YZF-R6 ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาครับว่า คู่นี้ซึ่งเป็นคู่กัดแห่งปี 2562 ที่ผ่านมาผลเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ Kawasaki ได้มีการเปิดตัว ZX-6R วันที่ 20 ตุลาคม 2561 และเปิดราคาแบบกระชากใจ 439,000 บาท ขณะที่ Yamaha YZF-R6 ราคา 549,000 บาท ก็จะเห็นว่าราคาของ Kawasaki ZX-6R นั้นถูกกว่ากันถึง 110,000 บาทเลยทีเดียว หลังวางจำหน่ายไป 3 เดือน ZX-6R ปรับราคาขึ้นมาเป็น 459,000 บาท ถูกกว่า R6 90,000 บาทด้วยกัน อย่างไรก็ตามในงาน Bangkok Motorbike Festival 2020 ซึ่งจัดขึ้นที่ Central World ระหว่างวันที่ 15-19 มกราคม 2563 Kawasaki ได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับ ZX-6R ด้วยการแจก Gift Voucher 40,000 บาทสำหรับปี 2019 และ Gift Voucher 30,000 บาทสำหรับปี 2020 มีแพ็กเกจ A แพ็กเกจ B ให้เลือกนะครับทั้ง 2 Gift ขณะที่ Yamaha YZF R6 ในงานเดียวกันนี้มีการจัดโปรโมชั่นแจก Gift Voucher 30,000 และประกันภัยชั้น 1 ก็เป็นการจัดโปรโมชั่นกระตุ้นการขายในช่วงต้นปี 2563 ทั้ง 2 รุ่นเป็นซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี รุ่นสุดฮิต สุดนิยม ด้วยความเร็วความแรงที่เหนือกว่ารถมอเตอร์ไซค์ในคลาสเดียวกัน โดย YZF R6 นั้นทำความเร็วได้สูงสุด 289 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 16,500 รอบต่อนาที ขณะที่ ZX-6R ทำได้ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 16,000 รอบต่อนาที แม้ว่าจะมีแรงม้าที่สูงกว่าถึง 130 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที ขณะที่ R6 ของ Yamaha มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 118.4 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที แต่ว่าอัตราทดเกียร์ของ ZX-6R นั้นเน้นชิดเข้ามาเพื่อให้การใช้งานในเขตเมืองขับขี่ได้ง่ายขึ้น อัตราเร่งในช่วงต้นช่วงกลางดีขึ้น ขณะที่ R6 เน้นความเร็วในช่วงปลาย ก็เลยทำให้ความเร็วสูงสุดนั้นเหนือกว่า ZX-6R อย่างเห็นได้ชัด มีคำถามน่าสนใจครับว่าตลอดปี 2562 ที่ผ่านมา การปะทะกันระหว่าง ZX-6R กับ YZF R6 นั้นมีผลอย่างไรเกี่ยวกับยอดขาย ผลปรากฏว่า ZX-6R นั้นมีตัวเลขการขายที่สูงกว่า YZF R6 ในอัตราส่วน 7-4 ก็หมายความว่า ZX-6R นั้นนะครับขายได้ 7 คัน ขณะที่ YZF R6 ขายได้ 4 คัน นี่คืออัตราส่วนนะครับที่บอกให้ทราบเป็นข้อมูลเบื้องต้น ทุกคนจะได้ทราบกันครับว่า R6 กับ ZX-6R มีผลการขายเป็นอย่างไร สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ZX-6R ขายได้มากกว่า YZF-R6 เกือบ 2 เท่าตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของความนิยม เรื่องของความเร็ว เรื่องของราคา ทุกอย่างมีผลเกี่ยวเนื่องถึงกันและกันครับ แม้ว่า ZX-6R นั้นจะมีความเร็วสู้ R6 ไม่ได้ แต่ด้วยราคาค่าตัวที่ถูกกว่ากันถึงเกือบ 100,000 บาท ก็ไม่น่าแปลกใจครับว่าความนิยมของ ZX-6R จะมีมากกว่า YZF-R6 ในขณะนี้ หลายคนสอบถามถึง Honda CBR 600 RR ต้องบอกครับว่ารอลุ้นอีกประมาณ 1-2 ปี ขณะนี้ Honda กำลังเตรียมแผนพัฒนาและออกสู่ตลาดอย่างจริงจังในอีก 1-2 ปีข้างหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ